คลิปนี้จะเป็นแรนดอม สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใคร ที่ยังคงอยากให้คุณ มีภาพจำเกี่ยวกับเขา ในด้านงดงาม เอามาดูเป็นยังไงบ้าง คนรักของคุณนี่แหละค่ะ คนที่คุณรัก และคนที่เขารักคุณ หรือคนที่คุณเคยรัก หรือคนที่เขาเคยรักคุณ หรือคนที่อาจจะเคย เป็นคู่กันนะคะ เอิญไพ่ก็จะนิดนึงเนาะ เคยโอบกอดกันมาแล้ว เคยใกล้ชิดกัน ถ้าเคยใกล้กันนะ อาจจะเคยผ่านแบบช่วงเวลาพิเศษ ใกล้ชิดอย่างลึกซึ้ง มีการกอด มีการสัมผัส แล้วก็ มองว่าถ้าเกิดเคยใกล้กันเนี่ย เขาคิดถึงอ้อมกอด ที่มีกับคุณหรือเขาอาจจะอยากกอดคุณจากด้านหลังอะค่ะ ด้วยก็เป็นได้นะคะ อีกกรณีหนึ่ง บางคนที่อาจจะห่างเหินกันไปเนี่ย ตอนเนี้ยเขาอาจจะเหมือนจะ ว่าจะมีใคร หรืออยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ อะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่เหมือน ใจเขาน่ะก็ยังอยากจะให้แบบ คุณยังคิดยังมองมีภาพเกี่ยวเขาอะค่ะ ในด้านงดงามอยู่เสมอ นะคะ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาดูแบบเป็นผู้หญิงอะค่ะ เหมือนเขาชอบคุณในเวอร์ชันที่คุณแบบ หวานๆด้วยนะ ยิ่งถ้าคุณเคยแบบใส่ชุดที่แบบ มีกระโปรงหรือมีการหรือแบบ อาจจะไม่ใช่ใส่ชุดก็ได้ค่ะ หรือมีโหมดอ่อนๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาแบบใจบางบางหรือเขาเคยใจบางกับคุณแบบมาแล้วด้วยก็เป็นได้ นะคะ คนที่ตอนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงสถานะไปแล้วอาจจะเป็นคนรักเก่า หรือไม่งั้นก็คือว่า เขาอะ อาจจะเคยเจอชีวิตที่แบบมีเรื่องราวในชีวิตแบบมามากมาย การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ที่เข้ามาหล่อหลอมเขาอะค่ะ ให้เขาแบบต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น จนเขาอะ ไม่ได้ให้คุณค่าในเรื่องของความรักมากนักนะคะเหมือนแบบเจออุปสรรคมาเยอะเนาะแล้วแบบมันมีด้านที่แบบ ป้องกันใจตัวเองแบบอยากจะเป็นคนที่เข้มแข็งแต่ว่าคุณน่ะ เข้ามา ถึงใจเขามาทลายกำแพงของเขา จากที่เขาเคยแบบฉันจะไม่ ใจบางให้ใครคุณก็เข้าไปเจาะใจเขานะคะหรือไม่งั้นอีกอย่างนึงคือว่า เขาอะยังอยากให้ความสัมพันธ์กับเขาค่ะ อยู่ด้วยกันแบบไปนานๆไม่แบบไม่มีการเปลี่ยนใจไปจากกันอะไรประมาณนี้เนาะคือมันเป็นแรนดอม มันก็จะอ่านได้แบบ หลายๆกรณีนะคะ คนที่คุณกับเขานะคะเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะและบางคนในช่วงเวลาดีๆร่วมกันเนี่ยอาจจะ concern หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่น ไปวัดด้วยกันทำบุญด้วยกันไปศาลเจ้าด้วยกันไปภาวนาไปไหว้ขอพรร่วมกันหรืออีกในหนึ่งคนที่คุณกับเขาค่ะเคยมีช่วงเวลาที่แสนวิเศษร่วมกันนั่นเองนะคะบางคนเคย skinship เคยแตะเนื้อต้องตัวสัมผัสกันมาแล้วนะคะหรือ อาจจะแบบว่า ยังไงล่ะ ไม่ได้แบบแตะเนื้อต้องตัวสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบคุยกันแบบเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งอะมากขึ้น นี่แหละค่ะคือการคุยอะมันถึงเนื้อมันไม่ใช่การคุยถึงเนื้อถึงตัวแต่มันเป็นการคุยที่แบบใกล้ใจจนเหมือนเราสัมผัสกายอะนี่แหละ คนที่นอนดึก หรือคุณกับเขาอะค่ะ เคยคุยกันแบบดึกดึก ดื่นดื่นอะไรเงี้ย นะคะหรือคนที่ตอนเนี้ย คิดถึงคุณแล้วไม่หลับไม่นอน นะคะหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตช่วงกลางคืนน่ะ มากกว่ากลางวันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย นะคะ แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเก่าไปแล้วอะค่ะเนาะตอนเนี้ยกลางคืนเขาอาจจะมีการแบบตื่นขึ้นมาแล้วคิดถึงคุณหรือตื่นกลางดึกบ่อยๆหรือกลางคืนเนี่ยคิดถึงคุณหนักมากเลยนะคะ ฟีลนี้ นี่แหละ คนที่อาจจะมีความเป็นเด็กในตัว หรือคุณกับเขาเนี่ยค่ะ เคยอยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบมีโมเมนต์แบบ 14 อีกครั้ง รักใสๆหัวใจสีดวง แล้วในนี้อาจจะมีคนที่รักเด็ก นะคะ รักสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งยังชอบดูการ์ตูนอยู่นะ <laughs> หรือมี ของสะสมที่แบบเป็นแบบ ที่แบบเป็นอะไรที่แบบเด็กๆอะ เช่นตุ๊กตาโมเดลอะไรเงี้ย ประมาณนี้แหละ นะคะ คนที่ความคิดสร้างสรรค์เยอะมาก แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าแต่ก่อนน่ะค่ะ คุณน่ะสร้างสรรค์ความสัมพันธ์เก่งๆอะค่ะ นะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้สร้างสรรค์ความสัมพันธ์อะไรกับเขาแล้วเนี่ย เขาแบบเหมือนมีความรู้สึกอยากเผือกน่ะ ว่าคุณทำอะไรอยู่เนาะอะไรเงี้ย นะคะ แบบอารมณ์แบบเหมือนอยากใส่ใจนะคะ ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้สร้างสรรค์ความสัมพันธ์นะ บางคนอาจจะทำงานในเรื่องของการที่ใช้ ความคิดสร้างสรรค์หรือแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยด้วยก็เป็นได้ค่ะ คนที่เอาลึกๆแล้วอะค่ะ เขาก็คิดเหมือนกันนะ ว่าเขาอะ คู่ควร กับการที่คุณมอบความรักให้จริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่า เขาอะ ไม่คู่ควรกับการได้รับความรักจากเราเลยนะคะ อีกอันหนึ่งบางเคสบางกรณีนะคะ คุณอาจจะเคยให้ เขาแบบมาก แล้วแบบ เขาแบบ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณรู้สึก deserve หรือคู่ควรน่ะ คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษเนาะนะคะ คุณ support เขา เขา support คุณในเรื่องของความรู้สึกหรือมันมีการดูแลหรือเยียวยาซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งนะคะ ใครบางคนอาจจะมีทักษะหรือ skill อะไร มีการ ในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ แล้วทำออกมาได้ดี เช่นเขาอาจจะแบบเป็นตัวท็อปในสายงานของเขา หรือคุณอาจจะเป็นตัวท็อปในสายงานคุณ หรือว่า มีความสามารถอะไรพิเศษบางอย่าง บางคนอาจจะ สนใจในเรื่องของการมูนะคะ หรือในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะชอบในเรื่องของการดูดวงนะคะ แล้วก็ ในเนี้ยนะคะตอนนี้ถ้าคุณกับเขาห่างกันเหมือนเขามองว่าตอนนี้ชีวิตคุณอะไปได้สวยขึ้นดีขึ้นเลิศขึ้นทำอะไรก็แบบดูปังๆเปรี้ยงๆนะคะ มันมีการที่แบบพอคุณดูดีขึ้นเนี่ยมันมีการที่เขานึกสะท้อนใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันทำอะไรพลาดไปในความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงปล่อย บางคนนะ ทำไมฉันถึงปล่อยมือจากเธอไปได้นะคะ ใครบางคนเนาะอาจจะ ทำงานในเรื่องของการเดินทาง นะคะบางคนอาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือบางคนก็อาจจะดีลกับคนต่างชาตินะคะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไกลอะเนี่ยมันมีการที่อยากจะเดินทางมาหา นะคะหรืออยากพบอยากเจอหรือเขาอาจจะ ยังอยากที่จะให้คุณกับเขานะคะเดินทางไปในความสัมพันธ์ร่วมกันบางคนอาจจะเจอกันที่ต่างประเทศหรือก็อาจจะเจอกันทางโซเชียลมีเดียนี่นะคะอาจจะเป็นคน ไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างชาติเป็นคนไทยเหมือนกันก็ได้นะคะ มีใครในนี้อาจจะชอบนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยก็เป็นได้หรือนะคะตอนคุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเวลาที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยมันมีความรู้สึกสงบ นะคะมีความแบบ ใจเบาใจสบาย หรือต่อให้คุณ เขาอาจจะแบบเหนื่อยมาจากข้างนอกเครียดมาเนี่ยแต่คุณเหมือนเป็นที่พักพิงใจของเขาค่ะเป็นพื้นที่สงบปลอดภัยสำหรับเขา มากๆบางคนอาจจะเคยส่งรูปส่งวิดีโอให้กัน หรือบางคนก็อาจจะเคยใช้เวลาร่วมกันเคยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอร่วมกันนะคะหรือไม่เคยแต่แบบ ภาพ จำนะคะของเขาที่เกี่ยวกับคุณเนี่ยมันยังคงชัดเจนในใจและเขาก็อยากให้ภาพจำของเขาอะยังคงงดงาม นะคะสำหรับคุณเช่นกันถึงแม้ว่าในการปฏิบัติเขาจะน่ารักไม่น่ารักก็ตามกับคุณนะ บางคนอาจจะมีสีผมที่อ่อนนะคะยามที่ต้องแสงแดดนะคะบางคนอาจจะผมยาวผมสั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะหรือเขาอาจจะชอบมองคุณจากด้านหลังหรือเวลาที่เดินไปด้วยกัน นะคะ ส่วนคุณเป็นผู้หญิงอ่ะเขาจะชอบเดินเยื้องๆคุณเพื่อ protect คุณจากข้างหลังหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณเข้ามาดูเป็นผู้ชายคุณอาจจะชอบนะคะเดินแบบ ในเชิงที่แบบเราsupport เธอคนนั้นของคุณจากด้านหลังแบบคอยแบบ อยู่ในโหมดที่ของการที่แบบเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองได้นะคะ หรือเวลาที่คุณเผลอๆเนี่ยนะคะเขาอาจจะชอบมองคุณ มีคนบ้างานอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางคนความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยอาจจะสะดุดเพราะใครบางคนนะคะ บ้างานจนเกินไปด้วยก็เป็นได้นะคะมีคนอยากจะเดินทางมาหาจริงๆนะคะ หรือเขาก็อาจจะยังอยากจะตั้งคำถามในใจว่า เธอยังอยากจะเดินทางไปในความสัมพันธ์กับฉันไหม หรือเธอเดินทางออกไปจาก คือเธอ move ออกไปจากฉัน move on ไปจากฉันแล้วหรือยังนะคะพลังงานรวมเนาะนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของทุกคนเนาะ ลัคนาราศีนะคะ คุณหรือเขานับทุกแบบนะคะ ไทยก็ได้ ตะวันตกก็ได้ เลียวนะคะ สิงห์ธาตุไฟเนาะนะคะ และนะคะ มีเลข 5 เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีใครสักคนที่ concern หรือเกี่ยวข้องกับเลข 5 เช่น ลงท้ายด้วยเลข 5 อาจจะเป็นวันเกิดนะคะ หรือเดือน 5 พฤษภาคมเนาะ หรืออาจจะมีเลข 5 ที่อยู่ใน ID อะไรก็ตามแต่นะคะใครบางคนในที่นี้คุณอาจจะแบบ คุณหรือเขาเนี่ยค่ะเนาะ อาจจะเคยแบบเป็นพลังงานดีๆ ให้กันและกันด้วยนะคะ support ในเรื่องของจิตใจให้กันและกันเนาะ ธาตุไฟมาอีกแล้วค่ะ Aries นะคะ เมษ เมื่อกี้สิงห์ไปแล้วเนาะนะคะ นับทุกแบบบอกไปแล้ว ไทยหรือตะวันตกก็ได้นะคะสำหรับช่องพี่มุก พี่มุกจะรับทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็มีคนที่ concern เกี่ยวข้องกับเลข 1 ด้วยนะนะคะ อาจจะมีเดือนมกราคมหรือมีวันที่ลงท้ายด้วยเลข 1 วันเกิด หรือตัวเลขที่อาจจะเป็น ID เลข 1 อะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็มีวันอาทิตย์ที่เกี่ยวข้องด้วยเนาะช่วงนี้ใครบางคนอาจจะกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือกำลังมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเริ่มงานใหม่เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ หรือมันมีการที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณ ในช่วงปีใหม่นี้ใครบางคนอาจจะได้ข้อความก็ได้นะ <laughs> นะคะพฤษภค่ะนะคะ ธาตุดินเนาะนะคะทอรัสนะคะ นับทุกแบบอย่างที่บอก มีเลข 2 เกี่ยวข้องอีกแล้วนะคะอาจจะเป็นวันนะคะ หรือที่เกี่ยวข้องกับเลข 2 หรือลงท้ายด้วยเลข 2 หรือนะคะ เดือน 2 กุมภาพันธ์เนาะนะคะ มีเดือนสำคัญที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีวันจันทร์เกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีคนกำลังวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต ตอนนี้ใครบางคนอาจจะวางแผนสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างความมั่นคง หรือแม้กระทั่งวางแผนในการเข้าหาคุณนะคะ วันศุกร์มีวันศุกร์ด้วยนะ วันศุกร์นะคะ คุณหรือเขาได้เช่นกัน มีเลข 6 เกี่ยวข้องนะคะ เดือนมิถุนายนเกี่ยวข้องอาจจะเป็นเดือนที่เจอกัน เดือนที่เริ่มต้นคุยหรือนัดเดทอะไรก็ตาม แต่บางคนน่ะอยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณน่ะยังโกรธเขาอยู่ไหม คุณปล่อยวางความโกรธเขาหรือยังนะคะ เขาอาจจะรอที่จะเข้าหาคุณ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังจะเก็บอารมณ์ลบๆเกี่ยวกับเขาอยู่ไหม อีกในหนึ่งคือเขาเหมือนกลัวเหมือนกันนะว่าคุณจะปล่อยเขาไปจากใจแบบฉันไม่เอาแล้ว <laughs> ด้วย ก็เป็นได้นะคะ มีวันอังคารด้วยนะ วันอังคารที่เกี่ยวข้องนะคะ คุณหรือเขาได้เช่นกันมีเลข 3 เกี่ยวข้องเนาะ ID หรือวันที่ลงท้ายด้วยเลข 3 นะคะ ขึ้นต้นด้วยเลข 3 เมื่อกี้มี 2 ขึ้นต้นด้วยเลข 2 เลข 3 ได้นะคะ รวมไปถึงมีเดือนที่เกี่ยวข้องคือมีนาคม เนี่ยมันมีคำว่า start อยากเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้อะไรยังไงนะคะ ใครกำลังเริ่มต้นอะไร 3 มาอีกแล้วค่ะนะคะ อังคารหนักมาก มีนาคมหนักมาก นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้มีใครสักคนอาจจะชอบ work out ในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยหรือเปล่านะจ๊ะ มีตัว O นะคะ ตัว B นะคะ B boy ใครบางคนยังเป็นเด็กอยู่ปะ หรือก็เป็นผู้ใหญ่นี่แหละ แต่แบบชอบทำตัวเหมือนเด็กปะ C ใครรักแมว cat เมียว G นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักของใครสักคนหรือเปล่า หรืออยู่ด้วยกันแล้วแบบ boy and girls เนาะ มีความแบบเป็นเด็ก นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วแบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง สดใสอีกครั้ง U นะคะ Queen นะคะ Queen Q ทำไมคำว่า Queen ขึ้นมา ใครบางคนอาจจะเคย treat กันแบบ treat เหมือน Queen นะ <laughs> treat กันแบบดีๆอะค่ะ ตอนดีก็ดีๆ แต่ตอนไม่ treat ก็ไม่ treat เลยไหม G มาอีกแล้วค่ะ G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  นะคะ R นะคะ แล้วก็ J นะคะ first name last name nickname หรือตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นที่ทำงาน ประเทศก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วมาดูซิเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ Hug me please and cheer me up กอดฉันหน่อย เป็นกำลังใจให้กับฉันหน่อย เขาอาจจะต้องการกำลังใจจากคุณปะเนี่ย ช่วงนี้เหนื่อยปะคะ You're the sexy เขาบอกว่าคุณเป็นความรักที่แสนเย้ายวนที่สุดในชีวิตเขานะคะ I can't hurt you because I love you เอาจริงก็มีความรู้สึกอยากหยุมหัวคุณเหมือนกันนะ <laughs> เกลียดไม่ลงแต่ว่า นะคะ เขาไม่สามารถเกลียดคุณได้หรอกเพราะว่าเขารักคุณนะคะ It all comes down to timing เขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมีเวลาของมัน เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่ทราบค่ะนะคะ I know I made a huge mistake เขารู้ว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่กับคุณเนาะ There are still so many unsaid things between us เขาบอกว่ามันมีหลายอย่างเลยนะที่เขายังไม่ได้พูดกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบห่างกันโดยไม่ได้เคลียร์มั้งยังค้างใจกันอยู่มั้ง What can I do for you to forgive me? จะทำยังไงให้คุณอภัยให้กับเขานะคะI have matured because of you เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เป็นคนค่ะ ขึ้นก็เพราะคุณหรือคุณทำให้เขาเติบโตนะคะ มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วก็ I cut some people away especially those who hurt you คือในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนที่แบบ ที่มีแบบเป็นปัจจัยในความสัมพันธ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสะดุด เช่น ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรอบข้างจะแบบเพื่อนเขาไม่ชอบคุณอะไรหรือเพื่อนคุณไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยก็ตามแต่นะคะ หรืออาจจะเป็นงานก็ได้นะคะ เป็นเจ้านายเป็นภาระหน้าที่หรือแม้กระทั่งในครอบครัว คือบางอย่างเขาพยายามที่จะแบบแยกจากคนเหล่านั้น หรือพยายามที่จะตัดออก ถ้าแบบว่าทำให้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันสะดุด แต่ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็เป็นแรนดอมเนาะ มันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันก็เป็นพลังงาน รวมนะคะ มีคนห่วงก้างนะในนี้นะคะ หรือตอนอยู่ด้วยกันนี่ห่วงกันจะแย่หรือเปล่า <laughs> นะคะ มีคนแบบมองฟ้ามองจันทร์มองดาวก็คิดถึงคุณนะคะ ใครบางคนอยากจะเดินทางมาประเทศไทยแล้วแหละ อยากจะมาดูช้างเหรอ <laughs> ที่อยุธยาป่ะ อยากจะมาเที่ยวป่ะเนี่ย นะคะ บางคนเนี่ยต่อให้แบบ มันมีคำว่าอยากจะให้ความรักเนี่ยมันผลิ มันเบ่งบานอีกครั้งหรือมันผลิ นะคะ ผลิดอกออกผลหรือผลิใบอีกครั้งเนาะ หรือแม้กระทั่ง ความสัมพันธ์มันผ่านมาเนิ่นนาน ผ่านมา หลายฤดูกาล แต่ว่าใจน่ะ นะคะ มันยังคงมีให้กันอยู่เสมอ มีคนคิดถึงเสียง ของคุณ หรืออยากได้ยินเสียงคุณ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยร้องเพลงให้กันฟัง ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ ใครอยากจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหรือเปล่าเอ่ยนะคะ คุณคือความสดชื่นสดใสในชีวิตเขานะ หรือช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันสดชื่นมากๆนะคะ แล้วจริงๆน่ะนะคะ ตอนที่ดีๆกันอยู่เนี่ยเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ยั่งยืนนานเหมือนกันเนาะ อารมณ์แบบ ต้นกระบองเพชรนะคะ อะไรเงี้ยนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองอะไรเงี้ย ยอดทองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ นั่นไง อุ้ย มีหัวใจดวง โตๆดวงนี้หรือดวงน้อยๆไม่ทราบ แต่อยากจะบอกว่า love นะคะ อยากจะเดินทางเข้ามานะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหา หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งคือว่ายังอยากจะเดินทางไปด้วยกันนะในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียความเชื่อมั่น ไม่ใช่สิ ใช่ เสียความเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเขาไปแล้วใช่ไหม ซึ่งเขารู้ว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะกลับคืนมานะคะ แต่เขาก็หวังว่ามันจะมีเหตุให้แบบสถานการณ์ระหว่างเราสองคนเนี่ย เปลี่ยนแปลงเนาะ transform เป็นในทิศทางที่ดีขึ้น มีอีกอันนึง เวลาที่คิดถึงคุณเนี่ยมันมีความรู้สึกถึงเขาแบบผีเสื้อบินวนในท้องอะ ปั่นป่วนในใจคุณไปปั่นป่วนป้วนเปี้ยนในใจใครปะเนี่ยนะคะ ก็เป็นแรนดอมเนาะ ไม่รู้เรื่องราวของใครกันเอ่ยนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเอง energy ของตัวเองกับคนที่ดีลอยู่นะคะ ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ